ลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับคือไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเก้าอี้ตัวนี้นะครับมูลค่าสูงมากท่านผู้ชมด้วยสีไม้ลายไม้เห็นไหมลายอะไรมันจะสวยขนาดนี้นะครับและสีเนี่ยคือธรรมชาติของเขาเลยนะคุณปลูกมา10 ปีเนี่ยสามารถที่มาทำตัวนี้ได้เลยแล้วเขาทำยังไงถึงทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้ทุกอย่างนี้เขาทำได้ยังไงนะครับก็คือเขาไป ได้ท่อนขนาดนี้เขาก็จะมาฝานสไลด์เรียบร้อยเขาก็จะมาประกบกาวถ้าท่านปลูกได้ลายไม้สวยขนาดนี้เนี่ยก็สามารถมาทำได้เลยพอเวลาเขาทำเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับตัวนี้นี่ไม้เนี่ยมันเป็นไม้ท่อนเล็กแบบนี้แหละเขาจะต่อประกบประกบประกบกันตัวนี้เห็นไหมครับตานี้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 ที่จริงมันเป็นอันเดียวกันนะ แต่เขาตัดตรงนี้เห็นไหมครับแล้วมาประสานกันเนี่ย สนิทจนที่ท่านมองไม่ออกเลยนะว่ามันเป็นเครื่องใสชิดนะใสชิดมันจะชิดได้ฉากได้มุมไม้แต่ละท่อนเอามาต่อกันนี่ก็เหมือนกันนี่เป็นไม้ต่อกันนะ เนี่ยท่อนนี้ต่อกับท่อนนี้ อันนี้มีสองท่อนนะต่อกันเอามาประกบต่อกันเห็นไหม เขาต้องการแค่ลายไม้ท่านผู้ชมดูนี่ดูแทบไม่ออกเลยนะว่าเอ้ยมันมาจากไม้ลำเล็กๆไม่ได้ลำใหญ่เลยท่านผู้ชมไม้ที่อายุประมาณ10 ปีตัวนี้คือไม้อายุ5 ปีนะครับท่านผู้ชมนี่ไม้5 ปีนะไม้5 ปีเนี่ยโตขนาดนี้ครับแต่ถามว่าทำได้หรือยังยังนะฮะถ้าไม้ที่จะทำได้เนี่ยก็คือไม้อายุ10 ปี10 ปีนี่เขาจะสามารถตัดลงตรงนี้ได้เลยที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนะเขาปลูกกันมา5 ปีแล้วท่านผู้ชมบางคนก็ปลูกมา 7-8 ปีจนส่งออกไปได้แล้วด้วยตอนนี้นะครับส่งออกไปยังประเทศเวียดนามแล้วสำเร็จแล้วท่านผู้ชมไอ้ตัวนี้แหละคือสิ่งที่คนเวียดนามกับคนจีนเขาชอบเขา รออยู่นะครับรอให้คนไทยเนี่ยส่งออกไปขายยังประเทศจีนประเทศเวียดนามแล้วเขาก็จะไปทำเป็นโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้อย่างนี้ถามว่าเขาซื้อแพงไหม ต้นหนึ่งเนี่ยนะท่านผู้ชมมูลค่าเพิ่มนะ 1,000 ถึง 20,000 บาทต่อต้นเนี่ยราคานะใน10 ปีราคาจะอยู่ที่ประมาณต้นละ 1,000 ถึง 20,000 บาทแบบนี้เลยคราวนี้ไร่หนึ่งมันปลูกได้เยอะขนาดไหนไร่หนึ่งปลูกได้100 ต้นนะฮะ4 คูณ 4 เมตรเป็นระยะที่เหมาะสมเริ่มจากต้นกล้าสายพันธุ์ดีๆที่เข้าแก่นเร็วลายไม้สวยแบบนี้นะมันเป็นสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตเร็วเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกไปแล้วเนี่ยนะ5 ปีผ่านไปได้ต้นรุ่นนี้เลยท่านผู้ชมนี่5 ปีได้รุ่นนี้เลย เนี่ยข้างในมันเป็นแบบนี้นะเป็นสายพันธุ์แท้ๆสายพันธุ์จริงๆของหงมู่เลยนะเป็นแบบนี้จริงๆเราส่งเสริมให้ปลูกเนี่ยจริงจังมากท่านผู้ชมทำมาเนี่ยผมทำมาก็10 กว่าปีแล้วนะอันนี้คือไม้ อายุครบ10 ปีเนี่ยไม้จะสวยแบบนี้เลยท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นไม้ที่เราปลูกในสวนของเราเลยนะอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะฮะอันนี้ดูแล้วมันจะอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านกระบวนการพยุงในประเทศไทยนะครับมันหมดป่าไปนะครับมันก็มาจากตัวนี้แหละมันเป็นพยุงเหมือนกันคนจีนเขาก็ชอบพยุงแต่ว่าเป็นพยุงตัวนี้นะครับที่เขาชอบเนี่ยเป็นไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้มากกว่านะครับตัวนี้นี่คือราคาแพงสุดละตัวนี้แพงเป็นอันดับ1กับอันดับ2นะเขาเรียกว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับหรือพยุงไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามตัวนี้เท่านี้เลยเนี่ยที่ราคาที่เรากำลังรับซื้ออยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม500 บาท1 กิโลกรัมนะครับท่านผู้ชมตัวเนี้ย นี่แหละมันน่าสนใจที่จะปลูกเนี่ยคือมันราคามันแพงจริงๆเนี่ย1 กิโลกรัมนิดเดียวนะต้นหนึ่งเนี่ยมันจะได้จำนวนเยอะมากเลยท่านผู้ชมมูลค่านี่1 ถึง 20,000 บาทต่อต้นเลยถ้าเราปลูก แค่10 ปีเท่านั้นท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะก็ทักเข้ามาได้เลยเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่นี่มันเป็นยังไงปลูกแล้วจะขายได้จริงไหมครับมันส่งออกได้จริงไหมไม้อย่างอื่นที่เราเคยปลูกกันมาแต่ว่าตัวนี้มันต่างออกไปก็คือมันมีตลาดชัวร์แน่นอน 100%